สวัสดีครับจากช่องpaveenaค้าวัวนะครับ วันนี้คือวันพฤหัสที่ อ่า สิบเจ็ดนะครับ ตุลาคมนะครับ วันนี้เราจะส่งวัวกันนะครับ พ่วงหนึ่งนะครับอ่าเป็นวัวสามหมื่นต้น อันนี้ก็สามหมื่นต้น อันนี้ก็สามหมื่นต้นนะ แล้วก็สามหมื่นกลางๆชุดนั้นนะครับ พ่วงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูวัวสามหมื่นต้นชุดนี้นะครับวัวชุดนี้จะเป็นสเปคนะครับ หูสั้นหน้าแก่ทุกตัวนะครับ อ่าเราคัดสรรมาทุกตัวนะครับ หน้าต้องสวย คอต้องดีนะครับอึ๊ะอ่ะนี่ครับให้ดูหน้านี่ครับ หูสั้นหน้าแก่นะครับ คอต้องดีทุกตัวนะครับ ตัวไหนคอไม่ดีนะครับ โดนคัดออกนะครับ อ่าวัวชุดนี้น้ำหนักประมาณ อ่าคร่าวๆประมาณสี่ร้อยสามสิบโลนะครับซากประมาณสี่ร้อยสามสิบโลนะครับ เป็นวัวสเปคนะครับ คือเขาเรียกว่าวัวสเปค คือลักษณะที่วัวเลี้ยงอ้วนแล้วคือเวียดต้องการนะครับ อ่าทำไมถึงหูสั้นหน้าแก่ เพราะว่าโดยการันตีถ้าเป็นวัวหูสั้นหน้าแก่เนี่ยคือจะเป็นส่วนมากจะเป็นวัวลูกผสมพื้นเมืองนะครับ วัวลูกผสมพื้นเมืองเนี่ย กระดูกมันจะเล็กนะครับ เนื้อมันจะเยอะนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ อ่า เนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่าต้องมีคอนะครับ คอทำไมต้องมีนะครับพออ้วนแล้วคอมันจะใหญ่พอคอมันใหญ่นะครับ ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้ อ่าเขาเรียกเนื้อเยอะนะครับ เนื้อตรงเนี้ยเท่ากับเนื้อขาหลังนะครับ เท่ากับเนื้อเนื้อขาหลังเนื้อท้ายนะครับ อ่า เหมือนเขาเรียกภาษาวัวที่เขาเรียกคือวัวห้าขานะครับ คอเนี่ยคือน้ำอีกหนึ่งขาที่มีเนื้อเยอะเขาเรียกวัวห้าขา ภาษาเรียกกันนะครับ อ่า นี่ให้ดูนะครับวัวชุดนี้นะครับสามหมื่นต้นนะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับวัวที่เราซื้อนะครับ ลักษณะที่เราซื้อนะครับ อ่าหนอกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอูชุดนี้ไปลงที่ อ่า เมืองกาญนะครับ เมืองกาญนะครับ ดูท้ายนะครับวัวชุดนี้เป็นวัวไม่ผอมนะเป็นวัวติดเนื้อนะครับ อ่า ติดเนื้อนะครับกำกำลังดีนะครับกำลังดี ไม่ผอมมากไม่อ้วนมากนะครับ นี่นะครับ นี่ชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดกลางนะครับเดี๋ยวชุดเล็กอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ส่วนสูงร้อยสี่สิบอัพนะครับท้ายใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ไปกันแบบเร็วๆนะครับ อ่า ไปดูชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กสามหมื่นนิดเดียวนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับหูสั้นหน้าแก่เหมือนกันนะครับ น้ำหนักตัวสี่ร้อยบวกนะครับ อ่า น้ำหนักซากพูดตรงๆเลยนะครับ นี่นะครับ สเปคเหมือนกัน ลักษณะเดียวกันนะครับ อ่า วัวชุดนี้เราจะทำเป็นราคาเดียวกับชุดนี้ก็ได้นะครับ แต่ วัวชุดนี้มันจะดูเล็กนะครับเราต้องแยกราคากันนะครับอ่า ให้ให้มันเพื่อความสวยงามนะครับอ่าแต่วัวน้ำหนักซากเข้าก็ไม่หนีกันนะครับแต่เราต้องแยกออกเพื่อความสวยงามนะครับว่า ชุดนี้ลักษณะแบบนี้ราคาเท่านี้อ่าชุดนี้สวยขึ้นมาหน่อยลักษณะแบบนี้ตัวเท่านี้นะครับถามว่าเลี้ยงใส่กันได้ไหมเลี้ยงใส่กันได้ แต่ อ่าโดยที่ลูกค้าสั่งเนี่ยชุดเนี้ยคือ ยังไงก็ต้องแยกเป็นสองชุดอยู่แล้วเลยเราก็เลยแยกให้แล้วทำราคาแยกไปเลยนะครับเราจะไม่ถัวเฉลี่ยเป็นราคาเดียวนะครับ นี่นะครับอ่ะ หูสั้นหน้าแก่เหมือนกันนะครับ บอยมาออกไหมบอยนี่ผูกข้อตายเลยนี่ โอ้ คุณนายมึงดีทุกวัน นี่นะครับสเปคนะครับ วัวนะครับ ถ้าอายุเท่าไหร่นะครับอายุตั้งแต่สามปีขึ้นไปนะครับอ่าสามปีขึ้นไปทุกตัวนะครับ อายุสามปีขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ อ่า ชุดนี้นะครับ ชุดแรกนี่น่าจะมี สี่ปีถึงห้าปีก็มีนะครับ วัวฟันแท้ประมาณสักสามคู่นะครับคือหกซีกเนี่ยกำลังกำลังดีหน้าขุนนะครับแก่เกินก็ไม่ดีนะครับแก่เกินไปก็เหมือนคนแก่นะครับ ก็ ถ้าเจ็บป่วยมามันก็เหมือนคนแก่ครับเอาคืนยากนะครับมีแต่เสียมีแต่เกิดแต่การสูญเสียนะครับ ถ้าประมาณนี้นะครับ กำลังดีนะครับไม่แก่มากไม่อ่อนมากนะครับ ห้าปีถอยนะครับไม่เกินห้าปีหรือหกปีอย่างมากนะครับวัว กำลังหน้าขุนนะครับตั้งแต่สองปีไปถึงห้า สาม สี่ ห้า หกปีอย่างมากนะเกินหกปีเจ็ดปีไปเนี่ย มันแก่เกินนะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะครับอ่ะแล้วก็อาศัยครูพักรักจำไปซื้อไป คนที่ขุนเขาก็จะเป็นคนสอนเรานะครับเพราะทำไมเพราะว่าเราเป็นคนซื้อซากเราไม่ได้ขุนนะครับเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับคนขุนก็ไม่รู้ว่าคนซื้อซากเป็นยังไงนะครับเราก็ เหมือนเป็นคู่ค้านะครับเราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเขาก็จะบอกว่าลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ไม่ดีนะอ่า เวลาเจ็บมาอ้วนมาหรือยังไงเป็นลักษณะไหนเจ็บมาแล้วก็รักษายากนะครับรักษาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกนะครับ แล้วก็ครูพักรักจำนะครับ อะไรดีแล้วก็เก็บมาใช้นำมาใช้นะครับอ่ะ นี่ยังไม่อ่อนมากไม่แก่มากนี่ก็ประมาณ สามปี นี่นี่ให้ดูหน้าชุดนี้นะครับ นี่เป็นชุดชุดเล็กนะครับชุดชุดนู้นเป็นชุดกลางนะครับเดี๋ยวมีชุดใหญ่ให้ดูชุดใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะเดียวกันนะครับหูสั้นหน้าแก่มีคอ เหมือนกันนะครับวัวลักษณะเดียวกันนะครับ บอย บอยกันบ้างเนี่ยมาแกะแกะแกะง่วงมูใหญ่นี่ นี่อ่ะนี่นะครับ นี่ชุดใหญ่นะครับแกะแกะง่วงมูใหญ่แกะออกมามัดเท้าเลย แกะออกมามันมัดสองเข้าไปแกะออกคือเก่าละ นี่คือสามหมื่นกลางนะครับอ่าวัวนี้ก็ประมาณห้าปี สี่ปีถึงห้าปีนะครับ น้ำหนักซากห้าร้อยบวกนะครับวัวชุดนี้อ่าสเปคเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลยครับหูสั้นหน้าแก่ตัวนี้มันแกะอย่างนะไอ้แกะเองแกะแกะมูนั่นก็ได้แกะเลยจูงมามัดเลยพี่ลงๆพี่ มันจังไม่เสียเวลา นะครับอ่า เหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันนะครับหูสั้นหน้าแก่เหมือนกันเลยแต่นี่คือซากที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ซากนี้คือกำลังดีนะครับสำหรับลักษณะของสั้นหน้าแก่นะครับอ่ะไม่อ้วนมากไม่ผอมมากสุขภาพดีนะครับผอมไปก็ไม่ดีนะครับ อ่ะ แกะผิดหางหรือเปล่า เออถือละถือละ ครับอ้วนไปก็ไม่ถือว่าไม่ดีแต่ก็เวลาอ้วนแล้วเราสามารถเติมเนื้อเข้าได้น้อยถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถเติมได้อีกเยอะนะครับ ก็ไม่ผอมไปครับใช้เวลาขุนไม่นานนะครับสุขภาพกำลังดีนี่ครับอย่างนี้สวยมากนะครับหูสั้นหน้าแก่มีเขามีคอ นะครับท้ายดีนะครับสะโพกดีกว้างดีอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ไหนดู ชุดนี้เก้าตัวนะครับ เราซื้อได้แค่เก้าตัวกำหนดด้วยเวลาเวลาคือเวลารถมาเอานะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับ วัวประมาณสี่ปีห้าปีนะครับวัวชุดนี้ อายุสี่ปีขึ้นหมดนะครับอ่าสี่ปีห้าปีหกปีประมาณนี้นะครับน่าจะไม่เกินหกปี นะครับ น่าจะไม่เกินหกปีนะครับนี่นะครับ อ่า เฮ้ย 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 ลุก อ่ะนี่นะครับ อันนี้ก็จะติดแบบเขาเรียกว่าอะไรลูกกระทบหน่อยนะครับ หูจะเป็นหูปลายบิดหูเขาเรียกลูกผสมบาลูกผสมบาบ้านสายใหม่บาซินอะไรประมาณเนี้ยนะครับเป็นลูกผ่าผ่ามานะครับแต่ว่าก็ไม่ถือว่ายาวหูใบเล็กนะครับแต่ว่าเป็นหูใบบิดนะครับแต่ถ้าเป็นหูลูกผสมพื้นเมืองจะเป็นหูใบแบบนี้เขาเรียกหูใบโพนะครับอ่า อย่างนี้นะครับแต่อันนี้ให้อภัยก็คือตัวยังเป็น เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวลูกบามันผสมนะครับคือลำตัวยัง เป็นมีอ่างความลึกความอะไรนะครับ ไม่สูงโยงนะครับอ่าท้ายดีคอดีนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือคอดีนะครับคอสั้นเป็นลูกพื้นเมืองคือวัวลักษณะนี้คือลูกผ่ามาแล้วนะครับคือผสมผสมข้ามแม่ข้ามลูกมานะครับ อ่ามีทั้ง หน้าก็ยังเป็นบราซิลนะครับหน้าโหนกนะครับหน้าผสมพื้นเมืองจะเป็นหน้าแบนๆอย่างนี้อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ นี่อย่างนี้พื้นเมืองแน่นอนลูกผสมพื้นเมืองหูสั้นนี่ หูนี่คือสั้นกว่าใบโพอีกนะครับ นี่ อ่ะตรงหูเท่าฝ่ามือครับมันเนี่ย หน้าอย่างเงี้ยคอนะครับกับลูกลูกผสมพื้นเมือง วัวบามันผสมวัวไทยขี้แก่นอ่ะพูดง่ายๆนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อ่านี่ยังเป็นบามันผสมบามันอ่ะหูมันจะใบตกๆหน่อยมันจะยาวกว่าตัวเมื่อกี้ที่ผมไม่ดูนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าบามันผสมสายใหม่ผสมบาซินผ่ากันมาลูกก็จะเป็นหูบาซิน แต่ว่ามันได้ลูกผสมหูบามันมามันก็จะเป็นใบเล็กนะครับมันไม่ใบกว้างแล้วยาวนะครับเป็นใบเล็กแล้วยาวเป็นใบเล็กแล้วใบบิด ก็ก็ให้อภัยหูแค่นี้นะครับเราก็ได้นะครับคอพ่อคอมัน คอมันดีลักษณะตัวมันดีนะครับอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอยขึ้นรถหกล้อแล้วไปใส่รถพ่วงนะครับ เพราะว่า รถพ่วงเข้ามาไม่ได้นะครับซอยเข้าคอกปริมาณมันเล็กนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตอนขึ้นรถพ่วงน่าจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า มีผมคนเดียวนะครับ ทั้งถ่ายวีโอทั้งขึ้นนะครับ มีลูกน้องคนเดียวนะครับ อันนี้ก็มามาช่วยนะครับ ลูกช่วย นะครับว่าเป็นยังเอาไว้นี่ก็ได้แกะแกะแตะมูหนาห้าวมากก็ได้ มันมัดสองเซนไว้อะ มันจังไม่ได้เสียเวลาเดี๋ยวไอ้เบนจะไปเห็นราคาอีก ก็จะได้ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ ตอนขึ้นรถน่าจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมคนเดียวนะครับ ก็จะไม่ น่าจะได้ น่าจะไม่ได้ถ่ายเลยแหละแล้วฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ สิบเจ็ดตุลา หกเจ็ดนะครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องนะครับ ปวีณาค้าวัวนะครับ เพจ YouTube ปวีณาค้าวัวนะครับ สนใจวัวซ่าเข้าขุนนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ อยากได้แบบไหนทักมาคุยมาสอบถามได้นะครับ แต่ที่ถนัดเลยก็คือหูสั้นหน้าแก่นะครับ บอกแค่ว่าเอาวัวสเปคนะครับ ราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับอ่ะเราจัดให้เลยไม่ต้องคุยกันเยอะ แต่ถ้านอกเหนือจากนี้เราก็คุยกันได้นะครับอ่ะ เราสามารถซื้อให้ได้หมดนะครับ บอกลักษณะมาราคามานะครับ เราคุยให้ตรงกันนะครับ ว่าลักษณะเดียวกันไหมอ่าราคาเท่านี้เท่านี้เห็นตรงกันไหมนะครับ เราก็จะซื้อให้ตามที่เราคุยกันนะครับ เราจะไม่มีให้ดูก่อนนะครับ มาเลือกซื้อไม่มีนะครับ อ่า เนี่ยอย่างลูกค้าชุดเนี้ยก็ไม่เคยเห็นตัววัวเลย สั่งเรามาราคานะครับ เอาแบบนี้แบบนี้ อ่าความเห็นตรงกัน อ่ะเนี่ยครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ของเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ อ่า รายละเอียดอื่นนะครับ ทักมาคุยกัน หรือโทรมา คุยกันนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ อ่าฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ